สวัสดีครับ วันนี้ตาโฆนะครับ ขอบ่นนะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่อง เดิมๆนะครับ ดูความเปลี่ยนแปลงนะครับได้ลูกสาวนะครับ วันนั้นดีใจตื่นเต้นก็เลยมองลูกวัวออกมา <laughs> เป็นลูกตัวผู้นะครับ ก็นี่เป็นตัวเมียนะครับ เป็นชาเล่นะครับ แม่เขาก็เล่ไกลๆนะครับ ส่วนลูกก็เหมือนแม่นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นคู่ที่ติดมานะครับ เลี้ยงไว้ตั้งแต่เขา นะครับ ตอนนี้แม่เขาก็นี่ลูกเป็นตัวที่ 4 แล้วนะครับ ลูกตัวที่ 4 แล้ว ตัวก่อนนู้นนะครับ เจ้าของโมเตวิ่งไปรดต้นไม้อีกที่หนึ่งนะครับ หมา เข้าไปกินเข้าไปกัดนะครับ ในคอกเลยครับสงสารมากเลยนะครับเขาเท่ากับเขาตายทั้งเป็นนะครับ นี่รอนะครับรอว่าอีกหน่อยก็จะเป็นพี่น้องเขานะครับเนี่ยเป็นแม่พันธุ์ที่เอามาจากพนมดงรักสมัยอยู่โรงเรียนบ้านสระแก้วนะครับพอย้ายมาก็ครับ ก็อยากได้วัวเลี้ยงวัวเห็นวัวอะไรก็ซื้อเอาซื้อเอานะครับ ไม่เลยดูว่า วัวนั้นนะครับ บุคลิกเป็นยังไงนะครับหน้า นะครับ ก็เลยมาเปลี่ยนพันธุ์นะครับ ก็หมายความว่าผสมนะครับ สายเลือดที่ดีขึ้นก็ ดีขึ้นมาหน่อยนะครับ เปอร์เซ็นต์ขึ้นมาหน่อยก็รอว่า ไม่ประมาณสักไม่เกิน 3 เดือนนะครับก็น่าจะได้อีกคู่หนึ่งนะครับ ก็ต้องนะครับ ได้หมอแดงนะครับ หมอแดงคุณวิชิตพนมเขตนะครับ ก็เป็นคุณหลานนะครับ เป็นเขยบ้านดงมันนะครับ มีความสามารถนะครับ ก็ ดูแลนะครับ เป็นห่วงเป็นใยนะครับ บอกเช้าได้เช้าเย็นได้เย็นนะครับ บางทีนะครับเราก็ติดขัดนะครับ แต่เขาก็เต็มใจครับคือว่าคือเป็นงานนะครับ เป็นงานต้องรับผิดชอบนะครับ ผมก็ ใช้เวลาว่างๆนะครับ วันนี้ครับตื่นแต่เช้ามาดูนะครับกะว่าวันนี้จะเอาออกข้างนอกนะครับ เนื่องจากบริเวณบ้านบริเวณสวนที่นานะครับ มีสีเขียวนะครับทางนี้นะครับมาหว่านช่วงฝนตกมานะครับ ติดต่อกันนะครับ เป็นอาทิตย์นะครับ ข้าวพึ่งงอกนะครับ ก็ดู น่าสดชื่นนะครับ แต่ หญ้ามาแล้วนะครับ วันนี้จะพาเขาไปอยู่ ข้างนอกนะครับ เย็นๆแม่บ้านเขาก็จะมาจูงนะครับ ช่วยได้กินหญ้านะครับ ตามภาษานะครับ สัตว์เลี้ยงนะครับ วันนี้ตื่นเช้ามานะครับ เนี่ย ตรงนี้นะครับบังเอิญว่าก็มีก้อน ขี้ติดตูดนะครับ ก็เลย ไม่รู้แมงวันนะครับ เข้ามาแต่เมื่อไรนะครับวันนี้ก็เลยเป็น แผลนะครับ ก็ใช้ยาโรยผงโรยนะครับ เพื่อต้องช่วยเขาน่าจะวันนี้ไม่มีเลือดไหลแสดงว่าเริ่มอาการเริ่มจะดีขึ้นแล้วแหละครับ ก็ไม่เกิน 3 ครั้งน่าก็น่าจะ ยุบหมดนะครับ ข้างๆก็จะมีนะครับต้นกล้วยนะครับมะม่วงนะครับ แล้วก็ข่าก็เริ่มปลูกครับ แล้วก็ตรงเป็นที่นาตรงนี้นะครับ เป็นปลูกมันเทศไว้นะครับ เสียดายยังไม่กล้าเอาออก ยังไม่ได้ดำยังไม่ได้หว่านเลยนะครับกะว่าวันนี้จะเอาต้นที่ดีนะครับ ไป ขอโทษนะครับ เอายอดนะครับ ไปปลูกนะครับ ตามแปลงที่เหลือนะครับ ตามคันนานะครับ เพื่อบรรเทานะครับ ส่วนแตงโมก็จะแซมตามหลังนะครับ เพาะอุตสาห์เพาะใส่ถุงไว้นะครับ แต่ก็ยังไม่ได้ลงเนื่องจากว่าทำไม่ทันคนเดียวนะครับ เมื่อวานก็ได้เห็ดเผาะมา 2-3 <laughs> เพิ่งโผล่มาได้เห็นนะครับ แต่ยังไม่มีเวลาไปเช็คดูนะครับ วิ่งไม่ทันนะครับ ก็คอยอำนวยความสะดวกนะครับ เจ้าของบ้านนะครับ ผู้จัดการนะครับ นายทุนใหญ่นะครับ ว่าบางทีมีภารกิจมีงานก็ต้องไปส่งนะครับ นี่ว่าจะเปลี่ยนถังนะครับ จากเลี้ยงหนูแล้วล่ะครับ ถังนี้เปลี่ยนมา 3-4 ครั้งแล้วนะครับ ตั้งแต่ปลูกมะนาวแล้วก็มากองไว้นะครับ มะนาวไม่ได้ผลที่จริงแล้วถ้าขยันก็ได้ครับ แต่ว่าเวลามันไม่มีช่วงงานกันตึมงานแสดงเยอะ ก็ไม่แน่นอนก็เลยตั้งใจไว้ ก็เลยว่าจะเปลี่ยนแผนใหม่นะครับ ทั้งดีก็จะเอาฝามาแล้วก็จะปลูก ไม่ปลูกนะครับ คือจะเลี้ยงหอยเลี้ยงกุ้งลองดูนะครับ เห็นกุ้งฝอยนะครับ ในถังน้ำนะครับ 3 ตัวนู่นนะครับ เหลือเชื่อเลยนะครับ พอดูดน้ำขึ้นมากุ้งติดมาด้วยนะครับ พอกุ้งติดมานะครับ พอน้ำแห้งนะครับ ไปดูอ้าวน้ำทำไมเราไม่ได้เลี้ยงกุ้งทำไมกุ้งฝอยขึ้นมามีไข่ ก็วางแผนว่าหลังจากหว่านเสร็จอีกประมาณ 5-6 ไร่นะครับ ก็จะให้ทีมงานนะครับเพื่อที่จะแต่งนะครับ เรามีวัสดุพร้อมอยู่นะครับ เพิ่มเติมนิดหน่อยแล้วก็หาพันธุ์จะเลี้ยงหอยเชอรี่หอยโข่งหอยนานะครับ ก็คอยติดตามนะครับ ผมจะลองรายงานแล้วก็จะขอโทษนะครับ จะลองเลี้ยงดูนะครับ แล้วก็จะรายงานให้ท่านได้ทราบนะครับว่าว่างๆนะครับ เราพอมีเวลาเหลือมีแรงเหลือนะครับลองมานะครับมะม่วงต้นนี้นะครับบัวเชือกหลุดนะหลุดเชือกนะครับเขาควิดใหญ่เลยนะครับ ทั้งกล้วยทั้งอะไรนะวันนี้นะเหลือแต่ต้นตอนะก็ไม่เหลือเชื่อนะครับ ว่าเขามีความทนทานมากนะครับ เป็นต้นแก้วขมิ้นนะครับ ปลูกจากต้นตอเลยนะครับ ก็ทำให้รอดตัวมาได้นะครับแต่ต้นอื่นเขาโตนะครับ ตัวนี้นะครับเรามีอยู่ประมาณ 10 ลูกนะครับ ติดผลอยู่นะครับ ใครสนใจนะครับ ก็ขอเชิญนะครับ ก็นะครับว่างๆนะครับ ใครว่างๆหรือมีส่วนอยากจะพักผ่อนสมองนะครับ ก็เชิญนะครับที่สวนตาโฆนะครับ อยู่ตรงบ้านโคกตาพรมนะครับ ตาโฆนะครับ สวนน้ำผึ้ง-โฆสิตาพรหม <laughs> นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ